นี่แหละครับงานก็ได้ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องผมฮักเด้อลูกอีสานครับเมื่อนี้ก็ มาเบิ่งแม่เสือเฮ็ดงานนี่แหละครับพี่น้องนะ งานแม่เสือ โอ้ เต็มเลยเนี่ยพี่น้อง ครับพอมีได้อยู่ได้กินได้เฮ็ดได้ทำอยู่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวติดตามไปยาวๆเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับงานก็ได้ เป็นมันมัดอยู่นี่แหละครับ พอได้เฮ็ดได้ทำ นะครับ นี่ซุ่มเฮ็ดไปแล้ว เป็นทุงๆอยู่นี่ก็แม่นนะ นี่ที่สร้างเพิ่นตัดไว้ให้เฮ็ด ไว้ให้เย็บ นะครับ หันมาทางนี้ดูบัตรเลยครับสวัสดีครับแม่เสือ
ครับ
แม่เสือเฮ็ดงานหลายๆพี่น้อง เย็บผ้าเฮ็ดงานหลายๆชุดนี้ ช่วงนี้ก็ เงียบเหงานะครับพี่น้อง การเย็บผ้าการหาอยู่หากินก็พอไปได้พี่น้อง อ่าก็พอไปได้เรื่อยๆครับ นี่เป็นงาน แฟชั่นบ่แฟชั่นบ่แม่เสือ
งานแฟชั่น งานเขาเจ้าขายห้าง
นี่ก็กำลัง เฮ็ดอะไร กำลังขึ้นแบบ ก็จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตของคนเมืองอยู่ในเมืองมายัง อ่าเฮ็ดตื่นเช้าขึ้นมาก็หันหน้าเข้าหาจักรเย็บผ้าครับ เป็นอาชีพของแม่เสือนะครับ เย็บผ้า นี่ก็กำลังสิตีแบบเฮ็ดแบบเฮ็ดหยังขึ้นแบบให้อยู่นะครับ อ่าจั่งใดก็ติดตามกันยาวๆเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องนี่แหละครับนั่งเย็บอยู่นี่แหละเย็บผ้าก็ได้อยู่ในเรือนในศาลนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยไปไสก็บ่ได้เย็บงานอันนี้คือการเย็บขอบ เย็บขอบนะครับผ้านี่สิมันสิหยดแน่ยับแน่ครับต้องพยายามดึงๆจักหน่อยนะครับผ้ามันอ่อนนะครับแม่เสือก็ก้มหน้าก้มตาจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องแต่เช้าจั่งซี้ล่ะชีวิตของช่างเย็บผ้านะครับตื่นเช้าขึ้นมาหันหน้าเข้าหาจักรนะแม่นบ่แม่เสือ
อืม ชีวิตช่างเย็บผ้าบ่ได้ไปไส ตื่นมาหันหน้าเข้าจักร พักกินข้าว
เย็บผ้าหลายๆนะครับต้องใส่สมาธิต้องมีความอดทนพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็บ่รู้ดอกว่ามันคำว่า ยากกับง่ายตรงนี้ครับ แต่ว่าผู้ใดว่าเฮ็ดยากก็ว่ายากว่าง่ายก็ง่ายคือว่าล่ะครับพี่น้องแล้วแต่ความถนัดของคน นี่ที่เย็บขึ้นมาแล้ว เป็นรูปร่างแบบนี้ล่ะ นี่อันที่สอง อันที่สองข้างที่สอง นี่ล่ะหม้องเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ได้ครับพี่น้องเป็น จั่งซี้ล่ะที่เห็นนี่ล่ะครับพี่น้องเป็น สายฟืนสายไฟ เศษผ้าเศษหยังนะครับก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับ นะครับ นี่อันที่สองก็แล้วแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เสือใส่สมาธิ เฮ็ดงานกันเด้อครับพี่น้อง อย่างไรก็ติดตามกันยาวๆครับ ส่วนแล้วก็ประมาณจัก ชั่วโมงสองชั่วโมงไปพุ่นละครับพี่น้องนะ โควิดเข้ามารอบนี้ก็ เฮ็ดให้ชีวิต ของคนเมืองของคน เปลี่ยนไปครับพี่น้อง การใช้ชีวิตการดำรงชีวิต การทำมาหาอยู่หากิน นะนั่นสิแหละครับพี่น้องเอ้ยการเดินทาง ก็ สิแตกต่างกับคน บ้านเฮาคนต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดบ้านเฮายังมี โขกมีป่าได้ขึ้นหาอยู่หากินมีทุ่งไร่ทุ่งนา ลงทุ่งลงนาได้อยู่หาปูหาปลาน้ำห้วยน้ำหนอง แต่ว่าคนเมืองนี่ติครับพี่น้อง ยังหม่อง เฮ็ดงานแม่เสือจั่งนี้ตลาดก็ถูกปิด สวนสาธารณะต่างๆ เขาก็ปิดโตลง หาอยู่หากินก็ สง ฝืดๆแน่ แต่ว่างานก็มีพอเฮ็ดไปได้อยู่ครับพี่น้อง มีงานมีหยังเฮ็ดไป พอมีงานไปอยู่ แต่พอเสือก็เฮ็ดงานประจำก็บ่ได้พักบ่ได้หยังพี่น้องก็มีงานเฮ็ดเรื่อยๆก็ถือว่าโชคดีไปแบบนึงก็ต้องปรับเปลี่ยนเพราะโควิดเฮ็ดให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปหลายอย่างอย่างไรก็สู้ๆครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนบอกเฮาก็โควิดล่ะผู้ใดสิไปก่อนกัน <laughs> แม่นบ่แม่เสือ
อืมผู้ใดเก่งกับผู้นั้นรอด
ไปออกกำลังกายก็บ่ได้ออกพี่น้องสวนสาธารณะก็ปิดเฮ็ดงานเบิ่งงานนำแม่เสือนี่ล่ะรีดผ้ารีดหยังนะครับเย็บผ้าเย็บหยังนั่นแหละงานกับเปิดสวยๆแน่ช่วงนี้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ได้มานั่งเว้านั่งคุยทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าครับก่อนจะไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ยังมีงานเฮ็ดมีงานเฮ็ดไปเรื่อยๆเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับต้องระมัดระวังเจ้าของเอาก็เย็บผ้าเย็บหยังสิล่ะครับพี่น้องเนี่ยเป็นงานเย็บผ้านะครับเป็นร้านเย็บผ้าอยู่เนี่ยแม่เกลือก็เย็บไปเนี่ยนะครับซุมเย็บไปแล้วก็มีเย็บไปแล้วก็มีนะครับพี่น้องสุ่มหลายๆอยู่จากเลยก็เฮ็ดเป็นงานที่เห็นกองๆอยู่พุ่นนะพี่น้องที่เห็นกองๆอยู่พุ่นทั้งก็มีนะครับครับพอได้เฮ็ดได้อยู่ได้กินไปจังซี่ล่ะครับสู้ๆไปนำกันอยู่จังซี่ล่ะจั่งใดก็สู้มาหลายปีแล้วรอเมื่อเพื่อท้องฟ้าสดใสนะครับหลังฝนตกอาจจะดีขึ้นกว่านี้ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนครับให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้รู้สึกว่ามารอบนี้รู้สึกว่าสิหนักเอาการอยู่นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เฮ็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับพี่น้องคลิปนี้ไม่ได้ครับบ่มีหยังหลายหรอกครับพี่น้องจังไรขอขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมฮักเด้อลูกอีสานก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนมีพลังใจพลังกายนะครับต่อสู้ไปนำกันสู้ๆไปนำกันครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยครับฮักเด้อลูกอีสานกับแม่เฟือขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ